สวัสดีค่ะ หนูแก้วมณีทรัพย์ค่ะ
มาฟังกันเลยดีกว่าแก้วปิ้งไก่จากแก้วมณีทรัพย์และน้องแอร์ครับ
อีแก้วปิ้งไก่ ยังไงคุณพี่
เสียดายจริงเลย
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีรีไม่มีใครแซง อีแอมาแรง ไม่แพ้ด้วยสิ
ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่เลี้ยงซื้อไหมทำไมยังไม่อันซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
พี่โน่จริงๆอ่ะแอร์ชอบเพลงนี้อยู่แล้วยังคุยกับแม่ตั๊กเลยเหมือนมีคนร้องเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเพลงนี้แบบเพราะมากแล้วก็รู้สึกว่าร้องยากมาก
ร้องยาก
ร้องยากมากแล้ววันนี้ได้มาร้องกับต้นฉบับ
น้องแก้วนี่ โทษนะคือมันเคยลูบหัวนั่งตักกันอยู่เพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่ร้องลูกทุ่งตลอดแข่งด้วยเพลงลูกทุ่งตลอด แล้วร้องเก่งมากเด็กๆ
ใช่เก่ง
จับมานั่งตักแล้วลูบหัวกันตอนนี้นั่งตักไม่ได้แล้ว
ลองดูก่อนไหมคะ
อย่าพึ่งเลยจ้านะมันไม่ดีหรอกนะแล้วอ้าวขอบคุณน้องแอร์ค่ะเก่งมากๆห่างหายจากวงการไปนานเลย
ค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ก็หลังจากแก้วปิ้งไก่มีช่วงหนึ่งที่ติดสัญญาค่ะพี่โน่แล้วก็แต่ก็ยังมีร้องเพลงประกอบละครบ้างรับงานอยู่ปกติค่ะแต่เมื่อก่อนไม่มีโซเชียลก็เลยแบบเหมือนเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็มีครอบครัวค่ะ
ออกไปแต่งงาน
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกสาว2 คน
มี2 คน
ค่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะครับ
ปัจจุบัน เลี้ยงลูกคนเดียวค่ะเป็น
อ๋อเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วนะก็ดูแลลูกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วลูกๆมีแววทางด้านนี้ไหมลูกสาว2 คน
ชอบนะคะชอบเต้นชอบร้องค่ะแต่ไม่รู้ว่าพอโตกว่านี้แล้วเขาจะยังชอบอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้กี่ขวบละ2 คน
ตอนนี้คนโต6 ขวบครึ่งค่ะคนเล็ก3 ขวบครึ่งค่ะ
โอ้กำลังน่ารักเลยตอนนี้เห็นบอกมีซิงเกิลแล้ว
ค่ะตอนนี้กลับมาอยู่ Music D Entertainment ค่ะแล้วก็ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วชื่อเพลงชะนีมีกลิ่นค่ะ
โอ้นั่นแน่ เห็นบอกว่าทำงานกับทีมเก่าด้วย
ค่ะก็ป๋าพี่เหรียญก็เป็นผู้บริหารที่ดูแลหนูมาตั้งแต่ก่อนหนูจะเป็นแก้วปิ้งไก่ค่ะ
ฮะเนื้อหากับเพลงว่าอย่างไร
ไม่เกี่ยวกับกลืนไก่อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> คือแบบ
มีสมอง
บางคนผู้หญิงมีสมองคือแบบเราผ่านชีวิตครอบครัวที่มันไม่ประสบความสำเร็จมาค่ะก็เลยอยากแบบส่งเพลงที่เป็นกำลังใจให้กับลูกผู้หญิง ว่าถ้าแบบ อ่ะมีครอบครัวแล้วมันไม่ดีก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองต้องสตรอง และเป็นชะนีมีกึ๋น
ชื่อเพลงก็น่าสนใจอยู่แล้วชะนีมีกึ๋น
แล้วก็ MV เพลงนี้แซ่บมากเพราะว่าได้พี่หงค่ะน้องสาวของพี่เสกโลโซมาแสดงเป็นนางเอก
อ๋อเหรอ
ใช่ก็ถ่ายทอดการแสดงออกมาสื่อสารเพลงนี้ได้ดีมากเลย
โอ้โหเอาถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาฟังกันเลยดีกว่านะชะนีมีกึ๋นครับ
ะ
วู้เฮ้เฮ้เฮ้ เต้นตามได้นะคะ
และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว เปิดรับสมัครนักร้องเสียงดี ทุกเพศ ทุกวัย และทุกแนวเพลง ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง สตริง เพื่อชีวิตเพลงฮิต หรือเพลงดังในอดีตจัดมาเลย ส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Masterkey TV 3 ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร 063-984-5000
ใครถนัดแนวไหน มาเลย จุกู้
สมาคมสร้างสรรค์ไทยเปิดแคมเปญใหม่เรานะ ตาวิเศษ จัดกิจกรรมที่เชิญศิลปินนักแสดง ร่วมออกแบบตกแต่งเปเปอร์มาเช่ตาวิเศษกว่า 1,000 ตัวในวันที่ 5-8 กันยายนนี้ที่ชั้น 1 สยามเซ็นเตอร์